Aim Higher สวัสดีครับพวกเรา The Seven ครับ
สวัสดีครับผมครับผม
สวัสดีครับผมชื่อ
สวัสดีครับ ผมโยโย่ครับ
สวัสดีครับชื่ออูเชยครับ
สวัสดีครับ ชื่อป่าครับผม
สวัสดีครับผมชื่อยูมินครับ
สวัสดีครับ ชื่ออบนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างเอ่ยวันนี้เราได้ทั้งแบบว่าประกาศชื่ออ่าของเราเลยเราชื่อว่าอะไรนะคะวงของเรา
The Seven ครับผม
เป็นไงบ้างคะวันนี้ได้ on stage ประกาศชื่อแล้วก็มาเจอแฟนๆด้วย
ปากพี่ปากเลย
ครับก็เอ่อวันเนี้ยมันเอ่อมันเหมือนมันเกินฝันเนาะมันเป็นวันที่พวกเราเนี่ยก็รอมาค่อนข้างนานหลังจากจบรายการอะไรแบบเนี้ยครับ พอมาถึงบรรยากาศจริง ๆ แล้วก็ทำให้พวกเราแบบหายเหนื่อยไปเลยจากที่แบบเหนื่อยกันมาค่อนข้างนานอะไรแบบเนี้ยครับผม
ก็ดีใจมาก ๆ ครับที่คนมาดูเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็พวกเราตั้งใจกันจริงๆเนาะกับ stage ครั้งนี้เรามีเวลาฝึกซ้อมกันค่อนข้างที่จะนานแล้วก็เราบินไปถ่ายทำ เอ็ม วี ที่ถึงที่เกาหลีเลยนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะสร้างผลงานที่ดีที่สุดเพื่อในการเดบิวต์ในวันนี้ครับ
ถามก่อนว่าบินไปที่เกาหลีเนี่ยเราถ่าย เอ็ม วี อย่างเดียวหรือเปล่าที่เราบินไปที่เกาหลีนะคะเราไปถ่าย เอ็ม วี อย่างเดียวหรือเปล่า
ครับ
촬영했을 때 뮤직비디오 촬영만 했는지 아니면 다른 것도 했는지 알려주시겠어요?
ครับผมก็จริงๆ เรามีไป interview ให้สื่อต่างๆ ที่เกาหลีด้วยครับผม แล้วก็เอ่อ
เต้น
ใช่ซ้อมเต้น ซ้อมซ้อมเต้นก็เพื่อถ่าย เอ็ม วี ครับผม ใช่
ครับ
แค่นี้ครับ แค่นี้ใช่ปะ
ใช่
โอเคค่ะและอย่างวันนี้นะคะเราได้ debut stage กับเพลงนี้เลยกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยคือแบบมันมีความกดดันไหมก่อนที่จะขึ้น debut stage
그 이번에 Get Loose 데뷔하면서 많은 압박감을 받았을 것 같은데 소감이 어떠신지 뭐 스트레스 받은 거 있는지 한번 말씀해 주시겠어요?
พูดพูดภาษาเกาหลีได้ไหมครับ ให้พูดโอเคให้พูดให้ Yongkwon พูดได้
อ๋อ
ตัวแทนแบบ member ไทยคนหนึ่ง
ผม 내가 말하면 돼요.
คนหนึ่งละกัน
태국 멤버 한 명, 한국 멤버 한 명.
부담감에 대해서
응, 뭐 이런 거 부담감
사실 삼십오 일 만에 저희가 데뷔를 하게 돼서 부담감이 없던 건 아니고 저희가 그렇게 늦어진 만큼 정말 준비를 잘해서 팬분들께 보여드려야겠다라고 생각을 해서 부담감이 좀 있긴 했었는데 오늘 저희가 무대에 최선을 다하고 모든 걸 다 쏟아부어서 후회는 없다고 생각합니다. 만족합니다.
ก็จริงๆเราต้องยอมรับเลยนะคะ เพราะว่าการที่พวกผมได้เดบิวต์มาเนี่ย ก็ตั้งแต่ที่คัดเลือกมาเนี่ยก็ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วันนะคะกว่าจะได้เดบิวต์มา ก็ต้องยอมรับเลยว่ามีความกดดันค่อนข้างสูงมาก เพื่อที่จะได้มอบเวทีที่มัน perfect ให้กับทุกคนนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเราทุกคนนะคะตั้งใจเป็นพิเศษมากๆ ก็รู้สึกว่าอ่าได้มอบเวทีตามที่พวกผมตั้งใจไว้ ก็รู้สึกดีใจค่ะ
ครับสำหรับพีนัทนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นจากหลาย ๆ ช่องทางว่าเราผ่านอะไรมาบ้างจาก behind the scene เนาะทุกคนก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นความลำบากทางด้านภาษา หรือว่าบางทีก็สื่อสารไม่เข้าใจกันเกิดปัญหากันนิดหน่อย แต่เราก็ยังผ่านมันมาได้เพราะว่าเหมือนที่พี่โอ๊คพูดอะครับ เรามีเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าหลาย ๆ คนจะร้องไห้บนเวทีเพราะแบบมันปลื้มปริ่มมันตื้นตันใจมากครับ ที่เรามาถึงจุดนี้ได้ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ จริงๆครับที่ support เรา
กำลังจะถามเลยว่าชื่นอกชื่นใจแค่ไหนที่แบบ stage แรกแล้วเป็นแฟนมากันแน่นขนาดนี้เออแต่มีโปรเจกต์ด้วย
일단 이번에 팬분들에게 이렇게 무대를 보여줄 수 있게 되었는데 얼마나 기쁜지 소감 듣고 싶습니다.
ก็ดีใจมากๆครับ ภูมิใจมากๆด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราทิ้งช่วงเวลาไปนานมาก ตามที่เอ่อทุกคนทราบกันคือเวลาที่วงใดวงหนึ่งมันทิ้งช่วงนานแฟนคลับก็จะเริ่มหายไป แต่กลับกลายเป็นว่าแฟนคลับของ Seven Seven Star หรือ The Seven ในทุกวันเนี้ยเขายังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้คือเราเราดีใจมาก มันอธิบายเป็นคำพูดออกมาไม่ถูกจริงๆครับ พอยิ่งเห็นโปรเจกต์อีกยิ่งคือแบบ บอน้ำตามันจะแตกครับแต่ผมร้องเพลงผมร้องเพลงต่อผมไม่ร้อง
ยูมิชิอันนี้เอ่อ
เป็นอะไร
แผลจากอะไรเอ่ย
그 상처 어떻게 난 건지 알려주시겠어요?
어, 저희가 이제 데뷔 연습을 하다가 제가 춤을 추다가 이 손가락이 부러지게 되었는데 그래도 팬분들에게 준비한 만큼 열심히 다 보여주고 싶었는데 아쉬운 마음이 너무 많이 컸고 다음번에는 더 좋은 모습을 보여, 좋은 모습을 보여드리고 싶습니다. 감사합니다.
ครับก็คือระหว่างที่พวกผมได้ซ้อมเพื่อที่จะมอบเวทีในวันนี้ให้นะคะก็ซ้อมเต้นอยู่แล้วก็ผมก็มีการบาดเจ็บนะครับนิ้วมือผมก็แบบหักอะนะครับก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วผมก็ตั้งใจที่จะมอบเวทีให้ดีกว่านี้ แต่ว่ารู้สึกแบบเสียดายที่แบบมีอาการแบบนี้อะไรเงี้ยครับก็หวังว่าอ่าเวทีข้างหน้าหรือว่าผลงานรอบหน้านะคะก็จะมอบให้แบบเต็มที่กว่าแล้วก็ perfect กว่านี้นะคะ
แล้วแฟนๆอาจจะเป็นห่วงตอนนี้ก็คือโอเคแล้วหรือยังคะกับอาการ
그 손가락 다쳐서 팬분들이 엄청 많이 속상해할 것 같은데 지금 좀 나아지셨는지 궁금합니다.
어, ดีขึ้น 점점 좋아지고 있습니다. 감사합니다.
ดีขึ้นนะ
ก็ดีขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะก็เริ่มหายดีขึ้นแล้วค่ะ
ครับ ใช่
และอย่างในวงเราเนี่ยอาจจะมีแฟนๆหลายคนที่แบบว่าติดตามกันมาตั้งแต่ในรายการ แต่ว่าบางคนอาจจะแบบเพิ่งมารู้จักเรากับ stage นี้ เนี่ยอยากจะทราบว่าเราแบ่งเป็นอ่าเป็น main vocal เนาะแล้วก็เป็นเป็น dance เป็นเต้นเป็นใครกันบ้างเอ่ย
그리고 일단은 저희 지금 뭐 버라이어티부터 응원의 팬분들도 있을 테고 오늘 쇼케이스를 통해서 팬분들이 된 분들이 계실 텐데
네
멤버분들 각 포지션이 어떻게 되는지 소개 좀 부탁드립니다.
ครับผมพีนัทเป็น sub vocal
พี่ป่านแนะนำหน่อยก็ได้
เออจริงๆผมว่าผมน่าจะขอตัวไปโทรไปถามท่านประธานครับว่าใครอยู่ตำแหน่งอะไรบ้าง จริงๆพวกเราก็
ใช่
เรียกได้ว่าฝึกในหลายๆด้านเลยครับผมเรียกยังไม่ได้แบบมีอะไรที่ตายตัวครับผมใช่
ในในทุกด้านเลย ใช่ถ้าเป็นตายตัวหน่อยก็จะเป็นพี่ Yongkwon เป็น leader ครับใช่
ใช่
อ่ะก็เดี๋ยวแฟนๆรอติดตามว่าใครจะทำหน้าที่อะไรเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคเรามีชื่อวงแล้วแล้วในส่วนของชื่อแฟนคลับหรือชื่อด้อมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีประกาศออกมาเร็วๆนี้ไหมเอ่ย
สำหรับชื่อแฟนคลับหรือชื่อด้อมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนิดนึง เพราะว่าตอนนี้พวกเราก็ได้รับการเสนอมาหลายชื่อเหมือนกันเนาะซึ่งเป็นชื่อที่ความหมายแต่ละอันก็คือแบบเลือกไม่ถูกจริงๆครับ ก็เรากำลังโหวตกันแล้วก็เลือกชื่อที่ดีที่สุดที่เหมาะกับทุกคนแล้วเชื่อว่าแฟนๆทุกคนน่าจะชอบกันครับ
เดี๋ยวประกาศอีกทีทาง Official ครับผมให้รับชม
ใช่
มีแบบว่าแบบมีแคนดิเดตชื่อบ้างไหมว่าเอ๊ะมีชื่อไหนที่เริ่มส่งมาแล้วกำลังคัดเลือกอยู่
จริงๆ ตอนนี้เรามีกันแล้วครับ
저희 팬덤명 후보 혹시 있으시면 살짝 알려주시겠어요?
แต่ เราพูดได้
ยังยังไม่แน่ใจครับ
อย่าดีกว่าครับอย่าดีกว่าครับ
ครับยังไม่แน่ใจครับยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจครับ
ยังไม่แน่ใจ
แต่ว่าก็มีมีมีไว้อยู่
ใช่ตอนนี้มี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 เลือกกันอยู่ครับ
ใช่ครับ คิดเยอะๆครับ
เยอะ
ใกล้ๆนี้ไหมเอ่ยใกล้ๆนี้ไหมเร็วๆนี้นะที่แฟนๆจะได้รู้
เร็วๆนี้ครับผม
แล้วแล้ว
เร็วๆนี้ครับแฟนๆจะได้รู้ชื่อแฟนคลับชื่อด้อม
ไหนวันนี้เนาะเพลง Stage ของเราเนาะ Get Lost เป็นยังไงบ้างเราแบบว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ไปนี้ไหมเร็วๆนี้นะที่แฟนๆจะได้รู้
เร็วๆนี้ครับผม
แล้วแล้ว
เร็วๆนี้ครับแฟนๆจะได้รู้ชื่อแฟนคลับชื่อด้อม
ไหนวันนี้เนาะเพลง Stage ของเราเนาะ Get Lost เป็นยังไงบ้างเราแบบว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เล่นเพลงนี้บนเวทีให้กับแฟนๆเนาะ
그 이번에 Get Loose 이제 노래를 냈는데 첫 무대를 선보였어요. 이번에 Get Loose 무대 한 소감이 어떤지 알려주세요.
어, 오늘 이렇게 팬 여러분들과 함께해서 너무 좋았고 팬 여러분들께 감사드리고 항상 더 좋은 모습 많이 보여드리는 THE7이 되겠습니다.
ครับก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้เอ่อมอบเวทีให้กับแฟนๆแล้วก็ได้มีเวลาแบบร่วมกับแฟนๆทุกคนนะคะ ก็ยังไงก็คือฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะสุดท้ายเลยนะคะไหนๆเราก็เป็นวงลูกผสมเนาะเป็นไทยกับเกาหลีเราอยากให้ member เกาหลีนะคะพูดภาษาไทยหนึ่งประโยค ให้เป็นแฟนจดจำกันเลยวันนี้ แล้วก็ member ไทยพูดภาษาเกาหลีกันอันหนึ่งคำก็ได้
네, 마지막으로 우리 한국 멤버들은 팬분들에게 조금 인상이 남을 수 있는 태국어로 한 문장 말해주시고 우리 태국 멤버분들은 한국어로 한 문장씩 말해주시겠어요?
ก่อนนะ นี่ไงหนึ่งประโยค เห็นแล้วเหรอ พี่นัทก่อนนะไงหนึ่ง
ก็คำที่พี่นัทจะพูดก็คือ수고하셨습니다ครับ แต่ว่า
เอ้ย
ขอบคุณที่ทำงานหนักครับ
ตายแล้ว ว่าจะใช้อันนี้
아, 이거는 저희끼리 이게 피넛이 얘기한 거에 연장선이긴 한데 하무랑이라고 하잖아요. 저희가 중, 농담으로 하는 말이에요.
อันนี้พอดีที่พี่นัทพูดนะคะมันเป็นมีมในเพลงนี้อะค่ะแล้วก็มี
อ่าครับ
ความหมายแบบนี้เราไม่ใช่ครับ
ขอบคุณที่แต่งงานนะคะ
แต่ง
อะไร
ขอบคุณที่แต่งงาน
คือตอนแรกเขาจะพูดว่าขอบคุณทำงานหนักแต่ว่าเขาพูดผิดครับเป็นขอบคุณที่แต่งงานแล้วเพื่อนก็เลยลองใช้กันตลอดเลยครับใช่ของยูเหรอ
ใช่ครับ
เอ่อ
웃을 수 있다는
เอ้ย ใจร้ายอ่ะ사랑해요
เอ้
추워요 더워요 배고파요
มันเกินหนึ่งคำแล้ว
ผมเป็นซุมซุมภาบุรุษครับ
อืม
อีกอีก
หนักเลย
เชื่อได้ไหม
เชื่อน้องเชื่อนะ
저는
그거 해줘 사투리 해줘 사투리.
행님 전 쌍남자입니다.
อะไรอ่ะ
ปากแปลนะ
อ๋อผมก็แบบประมาณว่าคุณคุณพี่ครับผมก็แมนนะครับอะไรอย่างงี้
오케이 ผมชอบทุกคนครับ รักๆจุ๊บ
เอ้ย
น่ารัก
รัดชื่อรัดชื่อ
잘 부탁드립니다. 많이 사랑해주세요.
ซ้ำพี่นัทเอาแล้ว
เราด้วยนะคะ
นี่อันนี้รถไฟไง
돈 없어, 돈 주세요.
ขอเงินเหรอ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
แป๊บนึง insert.